เอ้าขายทั้งของหวานขายทั้งขนมจีนไม่ <laughs> เมื่อกี้ยังขายของ ใช่ไหม
เอาอันไหนเอาอันนี้เอาอันนี้
มันสิอิ่มบ่ล่ะ
มันสิกินบ่เบิด
แม่นบ่
เอาสองอัน
บ่ก็คือบ่คันจะเอาสองอันก็คือบ่เอานั่นเท่าใดคะน่ะ
อันนี้
เออ
มันหนาบายมันเกิน
ไม่ก็ทำข้าวตำข้าวปุ้นอีกไง
อันนี้ก็ซ้ำกันบ่
เอาไปเลยเอาไปเลยเอาไปเลย
เออเดี๋ยวตำข้าวปุ้นอีก เดี๋ยวกินขนมจีนข้าวปุ้นอีก นี่เพิ่นมีน้ำอยู่เหรอ ถุงเท่าไหร่คะน้ำ
20จ้า
อันนี้ถุงละ10น้ำขนมจีนนะคะ คุณน่ะพันผ้ากันหอบ พายเซสวยเนาะอันนี้มันเป็น5 กิโลเหรอคะ
ถ้า5 โลจะ
สามนี่เท่าไหร่คะเนี่ย
75จ้ะ
75 2 กิโล50 1 กิโล25 3 กิโล5 กิโลค่ะ เนี่ยค่ะรุ่น5 กิโลเนาะ ไป นี่บอมต้องซื้อกะทิแบบนี้ บอมันต้องเป็นกะทิ
กะทิอันนั้นกะทิของ
กะทิอบเทียนน่ะบอกะทิอบเทียนน่ะ
มันคือยี่ห้ออย่างนั้น
บ่ฮู้ มันบ่มี
กะทิอบเทียนมีอยู่บ่คะ
มีมันมี
อยู่ในฟังถูก
ปะ ยังสิบ่มี นี่ค่ะ หมากพลูให้ผู้เฒ่านะคะ
ให้คนแก่นะคะ
ให้คนแก่นะคะ สวยมากเลยค่ะ
เลยลูกก็ใหญ่
ค่ะ
ก็มัดใหญ่
ปูนขาวปูนแดงมีหมดนะคะ
ค่ะ
ลูกก็ใหญ่มัดก็ใหญ่
ค่ะ สวยมากเลย
คนอันนี้อะไรคะนี่
หมักโคบหมักกะละเพิก
เหรอ หมากขั้วนั่นบอก
อ๋อมันจะเป็นไม้
อืม ขมเหรอ ขม
เคี้ยวกับหมากเคี้ยวกับ
เคี้ยวกับหมากกับพลู ใบพลูอย่างเงี้ยเขาขายเท่าไหร่คะ
อันนั้นมาละ30 บาทจ้า
อืม
อันนั้นภูบ้าน
ภูบ้าน
ขาว
ภูบ้านกับภูขาวต่างกันยังไงอ่ะ
อันนั้นมันแข็งอันนี้มันอ่อน
อ๋อ
อันนั้นมันกรอบอันนี้มันอ่อน
แล้วคนแก่ชอบแบบไหน
ชอบแบบเขาค่ะ กรอบ
<laughs> นะคะศรีสะเกษก็จะมีโอ๊ย กลุ่มชาติพันธุ์ที่ คนสมัยโบราณยัง ชอบเคี้ยวหมากอยู่นะคะ
คนโบราณขายของโบราณค่ะ
ขายของโบราณคนโบราณก็จะมีชาติพันธุ์ลาว สวย เขมรเยอะ ไป
อันนี้ยา
อันนี้ยาเส้นค่ะ
อันนี้เราก็ปลูกเองปลูกแล้วก็ซอยซอยซอย
คือหู
หูแล้วเนาะเคยซอย
ตี
เป็นเล็กหน่อย
<laughs> จ้ะ
ยาเส้นค่ะ
ก็ต้องไปอบ
นี่ละค่ะ
เก็บมาก็ไปอบไว้มันเหลือง
ตากแห้ง
ซอยแล้วก็ไปตาก
อันนี้มาไกลมากเลย
ไม่ได้ใส่อ๋อ บ้านเฮาเดี๋ยวนี้เพิ่นก็บ่ปลูกแล้วเนาะ แต่ว่าอยู่นั่นเพิ่นปลูกอยู่